ห่อหมกฮวกนะเอาไปฝากป้านะนี่คือได้หวกแล้วมันมาไหนได้เป็นห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปทงหน้าแล้วเลยหอยไว้หน้าเคียงหัว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมาพบมาพอกับเหมียวสีไม่ได้สวรรค์จันทโครบคือเก่าระเด้อรบกับรบซื่อรบสนะพร้อมนะคะนะวันนี้สิมาแต่งหน้าลูก ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลอหอยว่าข้างหัว เอาละค่ะลมเล่นนะคะเนาะ มื้อนี้เขาสิไปหาสอนหกไม่ว่าล่ะค่ะเนาะ ยังจิบอกล่ะค่ะการที่ว่าเขาสิไปสายเขาก็ต้องแบบว่าซ่อนตัว แฝงอำพรางไปนะคะวันนี้เราจะไปซ้อนหวกนะคะ อันนี้เป็นหวกอึ้งนะคะหวกอึ้ง หวกอึ้ง หวกกี่ขากเบื้องได้ง่ายนะคะมันสีดำค่ะกระดอกแปะๆนะคะ สมมติว่าไฮหน้าไฮหนึ่งมาล่ะ นี่ก็คือเป็นหวกมาล่ะเนี่ยไฮหน้ามาไฮหนึ่งนี่หวกเนาะ นี่เหมียวสีใส่กระโปรงแดงแพะแพะดอกมาสอนกับลูกสาว ฮะเอาอีหลาอีหลาตอนมาทางนี้นะแม่ที่สอนไปทางนี้ให้อีหลาสอนมาทางนี้สอนมาส่วนกันนะคะ สอนมาสอนให้มันมาบรรจบกันนะคะ มาสั่นห่วงมันสิแล่นหนีมันสิแล่นออกข้าง นี่นะคะหวกนะคะนี่หวกกบนะคะนี่หวก อึ้งน้อยเนี่ยหวกอึ้งมันสิน้อยนี่หวกกีค่ะค่ะส่วนร่วมสอนร่วมกันมาหลดค่ะคันยาหน่อยๆนะก็เอาร่วมกันเลยค่ะ บ้านเจ้ากินบ้างหัวกีค่ะ บ้านข่อย <laughs> บ้านข่อยมาหัวเป็นหัวยังกินหัวกีค่ะ หัวอึ้งมันนั่นหัวบักปาดหัวใจบอกหัวบักปาดเอามา ถอดใส่ไข่น่ะถอดใส่ไข่เจียวน่ะหัวบักปาด เนี่ยแม่แย่เมียซีนี่ก็ลูกสาวนะคะไปสอนหัวนะคะสอนหัวแล้วให้สอนนะคะ ให้สอนต้อมกันนะคะพอสอนหัวมันสิแลนออกทางขางเมื่อให้สอนมาเป็นจบกันบัดนี้เฮาได้แล้วบัดนี้เฮาก็สิไป ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าอยู่นี่ได้บัดนี้ อันนี้มันพอได้แล้วมั้ยล่ะเอาห่อหมกหวกได้บัดเด้อ <laughs> ป้านะ พอได้หวกแล้วมั้ยล่ะ มันก็ไปห่อหมกหวกกันเนาะ นี่คือโอเคเมียซีนะหมกหวกแล้วให้เด้อบัดนี้ นี่คือเขียงหัวเด้อบัดนี้นี่หมกหัวนี่หอยจังซี่ หอยไว้หน้าหัว ฝนตกรถสักเสือกยางหัว ยางรถหัวนี่ยางรถหัว บัดที่นี่ <coughs> รถข่อยเลยห่าง ฝนตกคือพึบ ฟ้าห้องฮับฮับ เปียกหัวไหลมาหอดหำแม่งบ่นี่ หำสิว่าจังไดน้อหำบ่ได้ระบุไว้ซ้ำแม่ว่าหำหน่อยหรือหำใหญ่ <laughs> ห่อหมกฮวกเนี่ยเอาไปฝากป้า ป้าไปหน้าและหอยว่านาหัวฝนตกลกเสือกยางหัว รถข่อยเลยห่างมันทะเลลงเกียงหัวก็บ่ได้ได้สิติดลิขสิทธิ์เขาได้ลองไว้ถึกเด้ บ่ได้เทลองบ่เป็น ฝนอะไรนะฝนตก ผมเปียกไหลมาหอดหำ หำหน่อยหำใหญ่บ่ได้ระบุไว้นะ มีหำได้อยู่นี่บ่ได้ระบุไว้นะหำหน่อยหำใหญ่เขียนบ่ถือกันเขียนหำหน่อยก็ยานเขาเขียดกันเขียนหำใหญ่ก็เป็นตายานมันสิเสียเพอเวอร์โพด ฝนตกกำเฮาเปียกหอกหอดมกหัวหัก ฝนตกไหลปากแหล่พี่น้อง <laughs> มันก็เลยปากแหล่ เนี่ยเมียสีไปท้องหน้าไปสอนหวกกับลูกสาวมันมาหลาได้หวกมาแล้วนะนี่หวกกบตัวเนี้ยนะคะนี่หวกอึ้งนะคะนี่หวกขี้กากนะคะเมียสียานไม่ได้หลายนะคะน้องไม่ซิกเอาร่วมกันมาเลยเอามาแล้วก็เอาใส่ขี้นะคะใส่ขี้แล้วก็ไปหมกนะคะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะก็ตำลงไปค่ะใส่ผักพริกค่ะผักพริกแล้วตะมักค่ะเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายค่ะผงชูรสก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายค่ะคนอีกหัวลุกหัวร้อนนะคะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละตำร่วมๆกันไปแล้วก็มาหกท่านอย่าลืมใส่ลูกโดดลงไปแล้วค่ะเด้อ พอเมียซีนหมกแล้วเราก็ไปฝากป้าเนี่ยป้าไปหน้าก็เลยเอาหอยไว้หน้าหัวเนี่ยป้าไปอยู่นะ ฝนตกกันเสียกยางห้วยต่างหากมาทีนี้ รถมันก็เลยแถกลงเคียง มันรถก็เลยห้างมานี่ ฝนตกฟ้าห้องห้ามผมก็เปียกห้ามก็เปียกมันยอด ห้ามก็ยังว่าบ่ระบายมันสิติดลิขสิทธิ์ห้ามเขา <laughs> นี่ก็คือฝนตกหลายปากก็เลยแหลก <laughs> โอเคละไปพี่น้อง ตอนนี้แล้วเนาะ โอ้วันนี้จะมาแต่งลุคหมกฮวกค่ะ ตอนนี้นะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พวกเจ้าแต่คอยเฮ็ดคลิปอีหยังพวกเจ้าคอมเมนต์มาใต้ล่างเด้อค่ะเด้อ คัน มันกระทากตันที่กันได้หูไปใด <laughs>